ตัวนี้จะเป็นการปลดล็อกโดยวิธีการ downgrade baseband ที่ถอดชิปออกมาเขียน EEPROM ใหม่นะครับผม เบา ก็จะเห็น ic Flash นะครับผม แล้วก็จะมี S G O เป็น Digital Baseband ที่จะต้องแกะก็คือตัวเม็ดแฟลชตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเขียน EEPROM เข้าไป นะครับผมใช้ความร้อนประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้าถึงสี่ร้อย นะครับผม แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ ระยะการเป่านี้ขึ้นอยู่ การบนขา ic เม็ดแฟลชนะครับผม เพื่อที่จะ read ค่า EEPROM เก็บไว้แล้วก็ไป write ใหม่ เพื่อที่จะ down baseband ขั้นตอนต่อมาเป็นการเขียนแฟลช โดยใช้เครื่อง Lab Tool ในการเขียน
ดี ซี ให้มันเครื่องแล้วนะ มันยังแฮปเครื่องผมมีเครื่อง
ตกลงพี่ซื้อรุ่นไหนไปหกหก
ตัวทับมันน่ะ เราไปซื้อนี่มา
ต่อไปเป็นแล้วเป็นการวาง ic ที่เขียน EEPROM เสร็จแล้วนะครับ กลับไป ที่เขียน EEPROM down baseband กลับไป จุดเดิมนะครับผม โดยวางตามตำแหน่งที่เราทำ mark ไว้
เป็นหนัง คิวนี่นะ ไปดูก็สิบอ่ะ